จะนับเด้อจะนับเด้อนับเด้อเจ้านับเด้อ
หินโมแดงแน่ในตีนน่ะ
เออเห็นแล้วเอาละ เอาละหนึ่งสองสาม
ผู้บ่าวผู้บ่าวครับผู้บ่าวน้อย
ไม่บ่พร้อมกัน
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางครับ
อากาศน้ำมีเริ่มขุ่นเริ่มแดง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำครับพี่น้อง ผู้บ่าวน้อยเล่นน้ำ ใส่ละ โอ้พูนะอีผู้
โอ้สบายดีสบายดี น้องโตนน้ำให้เบิ่งแน่สามคนเลยเด้อ พี่น้องครับเดี๋ยวเขามาชมบรรยากาศเด็กน้อยขึ้น
เอาครับผู้บ่าวน้อยเพื่อจิตีลังกาให้เบิ่งได้ปะนี่
น้องลึกบ่ น้องผู้บ่าวลึกบ่ดิน้ำลึกบ่ โอ้โห
คักขนาดไหม
สุดยอดเลย
โดดเลยโดดโดดไหม โดด โอ้โห
บรรยากาศครับ
บรรยากาศม่วนๆครับบ้านนาอ่างนะพี่น้อง
น้ำนี่ไหลแห้งแล้วก็ลึกครับพี่น้องครับแต่ว่าเด็กครับน้ำก็เก่งครับ
เด็กน้อยว่ายน้ำเก่งขนาด
น้ำตรงเนาะที่ว่าสะพาน
ครับ เป็นไงดำนาอยู่นะ แซมนาครับพี่น้อง
บรรยากาศนี่แห้งที่ ขับรถมาข้างนอกนี่แห้งงามครับ
ผู้บ่าวเล่นน้ำครับผู้บ่าวน้อยนะ โดดไม่ได้บ่โดดพร้อมกันค่ะ โดดไม่โดดไม่แน่โดดไม่แน่โดดพร้อมกันค่ะ โดดไม่นะเอาโน่โน่โดดไม่พร้อมกันค่ะเอาเลย หนึ่ง ดึ
โอ้ยเกือบโดดใส่กัน โอ้ยเป็นตามมวลอ่ะทุกคนรำลึกถึงอดีตที่ผ่านมา นี่เขาจะโดดตรงนี้เขาจะเอามาออกตรงนี้
ผู้บ่าว
ไม่ก็ได้ดีขอคุยกันได้เลย
หลุด หลุดซิงแท้นี่ <laughs> เราเอาหลีเนาะ โอ้ไปเซนอครับเป็นตาจากไปนำดี ไปแล้วเรา ครับนิ่งวะเอาแล้วเอาแล้ว อ่ะบ่ลงมาบ่
เอาเอาวันนี้นะ โอ้จังแมนมวน เอาโดดลงทางนี้แล้วก็มาออก
คักขนาดครับบรรยากาศก็ได้ ผู้บ่าวหลายขนาดพี่น้อง บ้านนะผู้บ่าวบ้านนาอ่างนะนี่
เดี๋ยวเฝ้าเฝ้า
บ่ ท่าก่อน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  ท่าก่อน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  หน่วยจัดแจง
หน่วยจัดแจง
<laughs>
นับถึงสามเด้อ หนึ่ง พร้อมบ่พร้อมหนึ่ง สองสามแล้วพร้อมกัน
โอ้งามขนาดดอกนี่ บรรยากาศม่วนครับพี่น้อง